เราไม่รู้ว่าใจคืออะไร เราก็รู้ว่าหมดทั้งร่างนี้เป็นใจ ความจริงมันไม่ใช่นั่น เวลาฝึกเข้าไปพอจิตเริ่มเป็นสมาธิแล้วมันจะเห็นตัวใจนะ ตัวใจจะตะล่อมเข้ามา ร่างกายเป็นเหมือนภาชนะ ใจนี่เหมือนกับ วัตถุหนึ่งเราวางไว้กลางภาชนะ วาง ร่างกายนี่ก็เป็นภาชนะ เช่นวัตถุเช่นมะนาวเป็นต้นเอามาวางไว้ปั๊บนี่มะนาวนี่ ภาชนะมันก็รู้ นี่จิตนี่อาการของจิตมันก็รู้ มันจะจิตเริ่มสงบแล้วจะค่อยเริ่มเริ่มรู้ความใจดวงนั้นว่าเริ่ม แล้วจิตมีความสงบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแน่นหนามั่นคงยิ่งเห็นชัด ว่าร่างกาย ทุกส่วนเป็นอันหนึ่งต่างหากจิตเป็นอันหนึ่งต่างหากนั่น รู้เองรู้เองเนี่ยเวลามันกลั่นกรองตัวเองเข้ามา จิตแต่ก่อนมันคลาเคล้าไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร เวลาเราฝึกมาแล้วมันก็ค่อยหดย่นเข้ามา หดย่นเข้ามาจนเป็นความรู้เด่นชัดอยู่ในท่ามกลางนี่หัวองค์นี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะ